ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มี mod ตัวหนึ่งที่ผมสำหรับผมนะรู้สึกว่ามันน่าสนใจดี นั่นก็คือ mod World Us Henchman Henchman นี่หมายถึงว่าคือเจ้าตัวที่เต้นอยู่ตรงนี้นะครับ หรือว่าเต้นอยู่ใน week 4 week ที่ 4 ของมัมนะครับที่เต้นอยู่บนรถนะครับ แล้วก็ขับรถอยู่เนาะก็คือเจ้า Henchman ตัวนี้นะครับผม ซึ่งเจ้า mod ตัวนี้ครับยังเป็น demo อยู่เนาะผมก็หวังว่าจะเป็นตัวเต็มไวๆเนาะรู้สึกว่ามันดูตลกแล้ว มันน่าเล่นดีอะส่วนตัวเนาะ <laughs> ส่วนตัวผมก็ชอบตัวละครเจ้า Henchman ตัวนี้ด้วยนะครับผม โอเค แล้วก็ผมก็ไม่ได้มาเล่นมาก่อนนะ ผมก็มาเล่นพร้อมๆกับคนดูในตอนนี้แหละครับ นี่เจ้า Henchman week แรก ก็ตามที่เห็นนะครับ ก็มีแค่ week เดียวเนาะ ไม่มี option ไม่มีอะไร ยังเป็นตัว demo อยู่ ถ้ามีตัวเต็มผมก็จะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งเนาะ so แล้ว ดูเหมือนว่า Triple M หรือว่า 3M ไม่สามารถมา rematch กับนายได้สินะ ซึ่ง Triple M นี่ก็คือแม่ของ Girlfriend นะครับ ซึ่งแม่ของ Girlfriend นั้นชื่อว่า Mommy Meles ซึ่งในคำว่า Mommy Meles นั้นมี M 3 M เจ้านี่เลยน่าจะเรียกเจ้านี่เลยผมคิดว่าเจ้าเนี่ย เจ้า Henchman เนี่ยมันเรียกคุณแม่ของ Girlfriend ว่า Triple M โอเคนะ
ที่จริงนะครับใน Mommy Meles นั้นมันมี M4 ตัวนะครับ ซึ่งไอ้ Triple เอาตรงๆนะไอ้ Triple M ที่ผมพูดไปตอนแรกผมแบบ ผมคิดว่าเออมันน่าจะใช่แบบนี้แหละแล้วผมก็ลืมว่ามัมมี่แม่งมี 3M แล้วก็เมเลสแม่งมีอีก M หนึ่งนั่นแหละ ผมก็เลยเชาโง่ไปทีหนึ่ง ผมเอาง่ายคือ Triple M นั่นก็คือคุณแม่ของ Girlfriend นั่นแหละ
ก็ make sense เธอเป็นหญิงสาวที่ยุ่งงาน อันนี้ก็ภาษาอะไรของมันก็ไม่รู้หรอก ขอโทษนะครับ ผมเปิดเฟซไว้อยู่ มันอันนี้ก็ภาษาอะไรของมันก็ไม่รู้หรอกเจ้า boyfriend ฉันเหรอเด็กน้อย ฉันชอบสิ่งที่นายคิดนะ อันนี้ประโยคนี้ผมพยายามจะแปลใน trailer นะ แต่ว่ารู้สึกว่าผมไม่สามารถแปลได้จริงๆนะ ไม่สามารถแปลได้จริงๆเลยแหละ <laughs> เอาตรงๆนะ ตอนนี้ผมก็พยายามคิดอยู่ว่ามันจะพูดถึงเกี่ยวกับอะไร ใครรู้ภาษาอังกฤษเก่งมากผมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะว่าประโยคนี้นะครับ ประโยคไอ้เจ้าที่ Henchman พูดอยู่เนี่ย มันคือมันอะไรนะครับ บุ๊บ <laughs> ขอบคุณ นายเป็นคนที่พูดได้ฟังแล้วลื่นหูจริงๆ รู้ตัวไหม ปุ๊บ โอเค มาแล้ว ผมรู้สึกตื่นเต้นวะทำไมตื่นเต้นวะ เออ แล้วก็ผมเปลี่ยนคีย์บอร์ดแล้วนะ ให้มันคีย์บอร์ดเบาลง แต่หมอว่ามันจะสร้างความแตกต่างจากคลิปที่แล้วเนาะ ผมไม่อยากให้เสียงคีย์บอร์ดมาฟังกระทบหูคนดูมาก เย้ ผมชอบเสียงมันอะ เฮ้ยยะ ของ Wireframe ก็ไม่แย่ up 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 เพลงโคตรมัน ผมเผลอกดว่าว ผมไม่ถนัดคีย์บอร์ดตัวนี้ เย้ Freestyle Kid Henchman ตัวอื่นก็ เต้นอยู่ด้านหลังเนาะ Henchman นี่มีมากกว่าคนเดียวนะเท่าที่ผมไปอ่านมาจากวิกิเนาะ เฮ้ยผมชอบเพลงมากเลยอะ เฮ้ยยะมัน popping ว่ะ ว้าสุดยอดว่ะ เฮ้ยเฮ้ยผมชอบมากเลยอะ ผมอาจจะกลับไปเล่นอีกสักรอบหนึ่งก่อน คือ เสียงแม่งแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงวะ ผมชอบ mod นี้มากเลยว่ะ ไม่รู้ทำไมเพราะว่าผมชอบตัวละครนี้ด้วยเจ้า Henchman นะครับ ซึ่งมันหน้าตามันดูกวนตีนเนี่ยใช่ไหมแล้วแบบไอ้เหี้ย mod นี้ทำดีเกิน ดีสุดๆเลย โดยเฉพาะเพลงอ่ะ เพลงดีมากแล้วก็เสียงของเจ้า Henchman นี่แบบ โอ้โหจ้าบสัตว์ เดี๋ยวผมเข้าไปเช็คใน tutorial กันมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า โอ้โหแบบสุดยอดอะเอาตรงๆ ยอดจริง โอเค ในนี้มันจะไม่มีอะไร ไอ้เหี้ยอยาก ผมจะรอ mod ตัวเนี้ย ทำเสร็จอะผมบอกเลยผมมาเอามาลงแน่นอน คือแบบแม่ง popping off มาก โคตร โคตรดี ผมชอบเสียง Henchman สุดๆอะ แล้วก็เพลงแบบมันแบบมันไม่ใช่แบบมันตุกตุกตุกแบบมันเพราะจังหวะแบบ ไม่รู้อ่ะพูดยาก
Down, left, down, right, left, down, right, down, side to side, up, down, left, down, right.
ผมหุบยิ้มผมแม่งหุบยิ้มไม่ได้เลยวะตอนเนี้ย โคตรชอบ ผมเล่นตานี้ตาสุดท้ายแล้ว แล้วก็ปิดคลิปกันเนาะ <laughs> แล้วก็ในเจ้า เที่ยว ถ้า ไอ้ mod ตัวนี้มันมา full week เนาะ ผมอาจจะมาเพิ่มข้อมูลของตัว Huntsman เนาะ โอเคนะ ถือว่าสัญญากับตัวเองนั่นแหละ ไม่ได้สัญญากับคนดูหรอก Freestyle Kid คือมันต่างจาก mod ตัวอื่นอะเสียงนะ เสียงเจ้า Huntsman อะ <laughs> โอ้ โคตรมัน เพลงก็มันอะคือ แล้วผมชอบดูไอตัว Huntsman ที่มันเต้นอยู่ด้านหลังด้วยไง โอ้ บอกเลย mod นี้มันสุดๆ โอเคสำหรับเจ้า mod World Huntsman ก็มีแค่นี้แหละครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าไม่ชอบก็กด dis ถ้าต้องการให้ผมปรับปรุงตรงไหนก็คอมเมนต์ได้ผมจะเอาไปไต่ตองและคิดอีกทีนึง แล้วก็ถ้าอยาก support ผมเนี่ย ก็กดช่วยกด Subscribe นะครับ ปุ่มแดงๆเนาะ ก็คงไม่เสียอะไรหรอกเนาะ ก็เป็นปุ่มฟรีอ่ะ ก็กดช่วยนิดนึงเนาะ ก็ยังดี โอเคสำหรับเจ้าคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ขอบคุณที่รับชมมากครับผม
Up, down, left, down, right, left, down, right, down, side to side. Up, down, left, right, left, right, left, up, down, left, down, right, left, down, right, down, side to side. Up, down, left, right, left.